ความลับสมองคนรวยทำตามนี้สิ้นปีรวย เปิดเผยกลยุทธ์ และแนวคิดที่ทำให้คุณสามารถเพิ่มฐานะทางการเงินได้อย่างรวดเร็ว ความร่ำรวยไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาแต่เป็นผลมาจากการวางแผนและการปรับเปลี่ยน ทัศนคติที่ถูกต้องในบทความนี้เราจะเปิดเผยความลับสมองคนรวย และแนวทางการทำตามที่สามารถนำไปปรับใช้ได้ทันที เพื่อให้คุณสามารถสร้างความมั่งคั่งภายในสิ้นปีนี้ได้จริง หนึ่ง มองเห็นโอกาสในทุกสถานการณ์ การคิดในมุมมองของคนรวย คนรวยมักมองเห็นโอกาสในทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นในช่วงเศรษฐกิจตกต่ำ หรือเวลาที่คนส่วนใหญ่หยุดลงทุนพวกเขามองว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการลงทุนและเติบโต วิธีฝึกคิดเช่นคนรวย การวิเคราะห์สถานการณ์ เมื่อเผชิญกับปัญหาลองมองหาทางแก้ไขที่สามารถสร้างโอกาสได้ การเรียนรู้จากความล้มเหลว ใช้ความล้มเหลวเป็นบทเรียนในการปรับปรุงและพัฒนาตนเอง ทำไมถึง work การมองเห็นโอกาสช่วยให้คุณไม่พลาดโอกาสในการสร้างรายได้และการลงทุนที่มีศักยภาพสูง สอง ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและมีแรงจูงใจ การตั้งเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ คนรวยมีเป้าหมายที่ชัดเจนและมีแผนการเพื่อบรรลุเป้าหมายนั้น พวกเขาไม่เพียงแค่ฝันว่าจะรวยแต่มีการวางแผนและดำเนินการเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย วิธีตั้งเป้าหมาย Smart Specific ชัดเจนเศร้าระบุเป้าหมายให้ชัดเจนเช่น ออมเงินเดือนละ สองหมื่น บาทใน หก เดือน Measurable วัดผลได้เศร้าต้องสามารถวัดความก้าวหน้าได้เช่นจำนวนเงินที่ออมได้ Achievable เป็นไปได้เศร้าเป้าหมายควรท้าทายแต่สามารถบรรลุได้ Relevant เกี่ยวข้องเศร้าเป้าหมายควรสอดคล้องกับความต้องการและค่านิยมของคุณ Time Bound มีระยะเวลาเศร้ากำหนดเวลาที่แน่นอนในการบรรลุเป้าหมาย ทำไมถึง work การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนช่วยให้คุณมีทิศทางและแรงจูงใจในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ